สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้คุณผู้ฟังเล่าขานตำนานวีรชน แล้วก็คุณผู้ชมรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะครับ ขอให้มีความสุขในปีหน้า ปีที่ผ่านมามีอะไรไม่ดีก็ขอให้จบไปนะครับ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่ปีหน้า แล้วก็รายการสุวรรณภูมิโฟกัสเรารวมถึงเล่าขานตำนานวีรชน มีอะไรดีๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แน่นอนครับ
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ผมพีทรังสิมันต์ก็ขออวยพรแฟนคลับของรังสิมันต์ทุกๆท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ดาวรังสิมันต์ค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา และก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหนึ่งรังสิมันต์นะครับ ในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขออวยพรให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเล่าขานตำนานวีรชนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับ และห่างไกลจากโรคภัย คิดทำการสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรังสิมันต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมวยเล็กรังสิมันต์นะคะ ก็อยากจะสวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อยากจะให้เป็นปีที่ดี ปีนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนค่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานรังสิมันต์ไปนานๆนะคะ ยังไงก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ฟ้ารังสิมันต์ค่ะ เนื่องในเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ฟ้าก็อยากจะมาทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ แล้วก็อยากจะมาอวยพรนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากให้ติดตามผลงานของพวกเรารังสิมันต์ทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมก๊อตรังสิมันต์นะครับ วันนี้ก็เนื่องในโอกาสที่กำลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับก๊อตก็อยากฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับให้ก้าวผ่านปีนี้ไปอย่างสวยงามครับแล้วก็ขอให้ก้าวสู่ปีใหม่อย่างมีความสุขมากเลยครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้คือเรากำลังมีปัญหาก็คือปัญหาโควิดที่แบบกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็ข้ามผ่านปีนี้ไปได้ด้วยกันครับ
สวัสดีครับโอ๊คแลนด์รังสิมันต์นะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่ยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อยากจะขอมาอวยพรสวัสดีปีใหม่ คุณผู้ฟังรังสิมันต์ทุกท่านนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีปีที่ดี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดีนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงาน ความรักหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาเลยนะครับ ฝ่าฟันทุกวิกฤตทุกอุปสรรค แล้วมีความสุขกับการรับฟังละครวิทยุดีๆจากเราไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับแฟนละครวิทยุเล่าขานตำนานวีรชนและรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังกับทุกๆเรื่องในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีเก่าที่ไม่ดีก็ขอทิ้งไว้นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
และติดตามพวกเราได้ในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ